สวัสดีกับทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับอ่าหลายคนก็ อาจจะเบื่อกันนะครับ เพราะว่าผมเล่น Roblox บ่อยแล้วไม่เกม Roblox ก็เกมอื่นนะครับอ่าซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็เป็นในส่วนของ map ของ วันนี้เรามาเล่น map ตำรวจกันนะครับตำรวจไทยนะครับ มีชื่อว่า map ตำรวจปุ๊กปักนะฮะสำนักงานตำรวจปุ๊กปักตามป้ายนี้เลยนะครับ อ่าตามป้ายนี้เลยนะครับ อ่า map นี้จะเป็น map จำลองการเป็นตำรวจของไทย ใน map ปุ๊กปักนะครับอ่าซึ่ง map ปุ๊กปักนี้เขาก็มี map ทหารด้วยนะครับอ่าผมก็ผมก็เคยทำไปแล้วแหละ นะครับ map ทหารด้วยแล้วก็ map ตำรวจนะครับอ่าส่วนนี้เป็น map ตำรวจนะครับอ่านี้เป็นสำนักงาน เอ่อป้ายชื่อเนาะนะฮะสำนักงานตำรวจปุ๊กปักนะครับเป็น map ของไทย นะครับอ่าคนไทยสร้างนะฮะนี่คนไทยสร้างนะครับ อ่าหลายคนก็จะแบบอาจจะสงสัยนะว่าใครคนสร้างเงี้ยนะครับอ่าคนไทยฝีมือคนไทยสร้างนะครับ อ่าก็มาให้เล่นกันนะครับ อ่าสำหรับ map ตำรวจก็มี อะไรเยอะแยะเลยนะครับของตำรวจนะครับ อันนี้เป็นยศนะฮะก็ยศทุกยศผมก็เคย รีวิวให้ดูแล้วแหละนะฮะจะให้เคยให้ดูแหละ ยศของตำรวจนะครับใน map ของทหารนะรู้สึกว่าน่าจะใช่นะครับ อ่าส่วนนี้เป็น map ของตำรวจไทยตำรวจปุกปักนะครับวันนี้เรามาเล่นกัน อ๋อสำหรับ map นี้ก็มีการเลื่อนฝึกเลื่อนยศกันด้วยนะครับ เวลาประมาณแปดโมงนะครับแปดโมงเย็นจะมีการฝึกเลื่อนยศกันนะครับอ่าคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นก็เล่นเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เข้ามาเล่นกันได้นะครับแต่แต่ก่อนเข้ามาเล่นก็ขออนุญาตให้คุณผู้ชมกดเข้ากลุ่มก่อนเนาะ นะครับกดเข้ากลุ่มก่อนนะครับ กดคำว่านักพัฒนานะครับเขาไปที่คำว่านักพัฒนานะครับ ออกจากแมปไปก่อนนะครับ แล้วกดคำว่านักพัฒนานะครับ มันถึงจะขึ้นเนาะ แต่ถ้ายังไงคุณผู้ชม ไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับว่า วิธีการกดเอ่อเข้า ว่าไงรับยศอะไรเงี้ยนะครับทำกันกันยังไงนะครับ อาจจะสอนนะฮะสอน ในแมปนี้ด้วยแหละนะครับจะสอนนะครับอาจจะเป็นหลังๆท้ายคลิปเนาะนะครับ ส่วนวันนี้เรามาเล่นในแมปนี้กันนะครับแล้วผมก็เป็นตำรวจได้แหละนะครับ เพราะว่า เออผมผมก็เล่นเป็นเจ้ากรมสหเขาเลยให้ยศมานะครับเออเขาเลยให้ยศมาเนาะ นะครับ ผมก็เป็นเจ้ากรมของสหด้วยแหละนะครับเขาก็เลยให้ยศมานะครับ ให้ยศผมมาเป็นพันตำรวจเอกพิเศษนะยศสูงนิดนึงเนาะ ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ด้วยนะครับเพราะให้ยศมาแหละ นะครับ เอาวันนี้เรามาเล่นกันนะครับสำหรับแบบนี้ก็แน่นอนครับงานถนัดผมก็คือพาทัวร์ map นะครับพาทัวร์ map เนาะ เป็นงานถนัดผมแล้วเป็นงานแบบที่ผมต้อง ทำให้ดูนะครับว่า เออผมก็ยังไง นะครับพาทัวร์ map เนาะ นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตา สภาพของ map นะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับ อะไรเสียงผมเบาก็ขออภัยนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงแบบเย็นแหละนะครับ อาจจะรบกวนคนอื่นเนาะนะครับ เอาเนี้ยมาเล่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นจุด รองรับการฝึกนะครับ ส่วนตรงไปข้างหน้านี่ เดี๋ยวนี้พาพาทัวร์แมปด้วยนะครับ ตรงไปข้างหน้านะครับ ตรงนี้เป็น เกี่ยวกับข่าวนะครับประจำวันของในแมปนี้นะครับเขาก็จะมีให้เนาะ นะครับ เป็นข่าวแบบประจำวันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งวันนะครับ อันนี้ก็เป็น คำขวัญของแมปนี้ <laughs> น่าจะใช่นะครับ เป็นคำขวัญของแมปนี้นะว่าต้อง เป็นถ้าเราเป็นตำรวจแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ อ่าส่วนนี้เป็นอาคารใส่ชุดนะครับผมก็มาจากเออเป็นชุดมาจากตรงอาคารตรงนี้แหละนะครับ แล้วเข้าไปดูนะครับ นี่เป็นของ มีตาสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับสำนักงานตำรวจปุ๊กปักนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ อ่าเรามากันต่อนะครับเมื่อกี้ก็จะให้ดูแล้วแต่ตรงนี้เขารู้สึกว่าเปิดฝึกเลื่อนยศนะครับเพราะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้ว นะครับเอาแบบนี้ก็มีการเปิดฝึกเลื่อนยศเวลาหกโมงนะครับหกโมงเย็นนะครับ นะเวลาหกโมงเย็นก็จะมีเปิดฝึก เลื่อนยศนะครับอ่ามีทุกวันนะครับมีทุกวันนะครับ มีทุกวันนะครับเปิดฝึกเลื่อนยศ นะครับอ่าทุกคนก็สามารถมาฝึกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับแต่ถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะครับ ผมก็แบบไม่อยากพูดอะไรมากนะครับเพราะกลัว ผิดเนาะนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้หน้าตาของตำรวจนะฮะที่มาฝึกยศนะฮะในวันนี้นะครับ เขาจะก็จะมีการสั่งแบบยังไงตามเขาเลยเนาะนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็รออยู่นะครับ เมื่อกี้จะให้ดู เออ ดูสำนักงานแล้วนะครับแต่สักว่า เขาฝึกเลื่อนยศก็เลยมานะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นยศระดับระดับ พันตำรวจเอกพิเศษนะครับเป็นยศนายพันนะครับ ก็จะเข้านายพลแล้วแหละนะครับพอดีเขา เห็นว่าผมก็เป็นเจ้ากรมสหเนาะเขาเลยเลื่อนยศให้ผมนะครับ นะนะครับ อ่าสุกว่าเขาตอนนี้เขาสั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตทำตามเนาะ อ่าตอนนี้ผมก็จะไม่กอละ นะจะเห็นดูว่าบรรยากาศเขา ทำนี่ทำกันยังไงนะครับ อ่าลองตามเขาเนาะนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ดูยาวๆไปเลยนะครับ อ่าพิมพ์พิมพ์ถูกบ้างขออภัยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะยี่สิบหมดมั้งครับ กระโดดเนาะ นะครับ อาร์ จี เอส นี่คือการกระโดดนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่แหละนะครับ เราก็ทำกันเนาะนะครับ อาจจะค้างๆขออภัยนะครับ เพราะว่าเน็ตผมก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ อาจจะมีค้างบ้างแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ค้างเนี่ย บางทีก็ตัวหนังสือก็ไม่ขึ้นนะครับ เวลาผมเล่นนะครับ เบื้องหลังนะครับ ค้างขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าพิมพ์กันบ่อยแล้ว พิมพ์กันเยอะแล้วนะครับ ผมก็จะค่อยๆพิมพ์นะครับ เพราะว่ากลัวค้างด้วยนะครับ ว่าบางทีในตัวหนังสือนะครับ ผมพิมพ์ไปพิมพ์มาก็ไม่ขึ้นนะครับ มันอาจจะค้างถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ผมก็เคยเจอมาแล้ว นะครับ เล่นแบบนี้ตัวหนังสือไม่ขึ้นนะครับ บางทีตัวหนังสือขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเงี้ย อาจจะขึ้นอาจจะขึ้นแบบ ช้าๆนิดนึงนะครับ อันนี้สั่งแล้วผมก็ทำตามนะครับ บางทีผมก็อาจจะกอเนาะ ขออนุญาตกอไปก่อนนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าแหลกนะครับ ขออนุญาตข้ามไปก่อน อ่า ตอนนี้ก็กำลังฝึกเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่นะครับ เมื่อกี้ข้ามมาเพราะว่ามันแหลกนะฮะ อาจจะแหลกได้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแหลกอยู่นะครับ นี่คือหน้าตานะครับ ของคนที่มาเนาะ ก็มีเยอะนะฮะ มีเยอะนิดนึงนะครับ เพราะวันนี้เป็นการฝึกเลื่อนยศด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับ สำหรับการฝึกเลื่อนยศนี่ก็มี ทุกแมปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แมปทหารที่ผมเคยเล่นก็มีนะครับ ฝึกก็ เวลาหกโมงเหมือนกันนะครับ หกโมงตรงนะครับ แมปนี้ก็หกโมงตรงเหมือนกันนะครับ เวลาฝึกเลื่อนยศเนี่ยนะครับ อ่า ใครสามารถ ถ้าใครแบบอยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะเข้ามาเล่นได้นะครับ อ่า เดี๋ยวมีครูฝึกก็จะฝึกให้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมเป็นครูฝึกเองก็จะฝึกให้นะครับ แต่ทั้งนี้รอก่อนนะครับ ผมยังยังไม่ใช่ครูฝึกนะครับ อาจจะไม่รู้กันว่าในแมปของทหารนี้จะฝึกได้หรือเปล่านะครับ แต่แมปของตำรวจนี่ผมยังไม่ได้เป็นเนาะ ยังไม่ได้เป็นครูฝึกนะครับ เป็นแค่แบบตำรวจธรรมดานะครับ จะยศก็สูงนะครับ เพราะเขาเลื่อนยศให้นะครับ อ่าตอนนี้ก็อาจจะเสร็จแล้วแหละนะครับ อ่าก็จะฝึกรอฝึกต่อไปอันต่อไปนะครับ ก็มีคนมาเยอะนะครับ แบบนี้ผมก็เคยเล่นนั่นแหละนะครับ ผมเคยเล่นแล้วเล่นนะครับ เพราะผมก็เคยมาเล่นแล้วประมาณ หลายครั้งนะครับ แต่ผมก็ออกแต่ตอนนั้นผมก็ออกไปนะครับ แต่ผมกลับมาแล้วนะครับ แบบนี้แบบเป็นแบบ แรกนะครับของปุ๊บปักที่ผมเคยเล่นนะครับแมปของตำรวจนะครับ ตอนนั้นสุภายศนี่ประทวนนะครับอาจจะไม่ผิดนะครับ ผมเคยเล่นนั่นแหละนะครับ อ่าแต่ช่วงหลังที่ไม่ได้เล่นเพราะว่าก็อยากจะพักบ้างนะครับ อ่าแต่รู้สึกว่าทุกแมปนี่ มีโปรตลอดนะครับ สาเหตุผมอยากพักผ่อนว่า ว่าเล่นเยอะนะครับเล่นเยอะก็เลยอยากพักบ้างนะครับเพราะตอนนั้นผมเล่นหลายแมปเนาะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำ YouTube ด้วยนะครับ เออยังไม่ได้ทำ YouTube ตอนนี้ทำแล้วนะครับ เออตอนแต่ตรงนี้แมปนี้ก็ เป็นแมปตำรวจใหม่นะครับ ผมเลยมาเล่นนะครับ เลยมาเล่นแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยอัดลง YouTube ด้วยเลยนะครับ อ่าเป็นการโปรโมทแมปของเขาด้วยเนาะนะครับ ไหนกำลังฝึกอยู่นะครับ แต่ขอข้ามไปก่อนนะอาจจะนานนะครับขอข้ามไปก่อนนะครับ อ่าเรามากันต่อนะครับอ่าตอนนี้ก็ก็ฝึกเสร็จแล้วนะครับอ่าวันจะฝึกเสร็จนี่นานเลยนะครับอ่าทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ได้ยศหมดแล้วอ่าผมด้วยนะครับผมก็ได้ยศแล้วตอนนี้ผมก็จากยศเดิมเนาะที่ยศพันตำรวจเอกพิเศษเนี่ยผมก็ได้ขึ้นเป็นนายพล นะครับยศพลตำรวจตรีนะครับอ่าผมก็เป็นนายพลแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาฝึกเล่นยศกันผมก็ไปฝึกนะครับอ่าเมื่อกี้เราค้างอยู่ที่ตรงนี้เนาะเป็นสถานีตำรวจเป็นสำนักงานนะครับ แล้วเข้ามาดูกันนะครับ นะขออภัยที่มาช้านะครับ ตรงนี้เขามีป้ายบอกว่าโรงเรียนนายตำรวจนะครับ นะนี่เป็นโรงเรียนนายตำรวจเนาะ นะครับ นะจะมีการเปิดฝึกหน่วยอื่นเขาก็มีนะครับหน่วยจราจรหน่วยหนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องใส่ชุดนะใส่ชุดตำรวจทุกชุดมีทุกยศนะครับ มีทุกยศเลยนะครับ ชุดของนักเรียนนายร้อยก็มีนะครับ นายร้อยตำรวจนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นนายร้อยตำรวจหรือว่านายสิบนะครับ น่าจะนายร้อยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าเป็นประมาณนี้เลยนะครับแบบนี้ก็กว้างนะครับก็คงต้องมี อี พี สองแล้วแหละนะครับผมอาจจะเก็บรายละเอียดไม่หมดนะครับชั้นสองก็ชั้นสองก็ไม่มีอะไรนะครับชั้นสองก็เป็นแบบ ห้องทำงานนะครับไม่ไปดีกว่าเนาะมันจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตาของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ อันนี้เป็นที่อาคารใส่ชุดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าทำดีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ยศแล้วนะครับเป็นถึงพลตำรวจตรีนะครับ เมื่อกี้ฝึกเรื่องยศมานะครับส่วนตรงนี้ที่เป็น รู้สึกว่าอาคารแบบแจ้งเหตุนะฮะรับแจ้งเหตุนะครับ อาคารกระจายเสียงนะครับ รับแจ้งเหตุทุกทุกเหตุนะครับ เข้าไปข้างในก็จะมีเป็นในส่วนของรู้สึกว่าน่าจะเป็น หน่วยจราจรนะครับ เข้ามาเนาะนะครับ ตรงนี้เป็นที่รับแจ้งเหตุด้วยก็เป็นหน่วยจราจรด้วยนะครับ นะนะครับ ถือว่าทำดีอยู่นะครับ คงต้องมี อี พี สองแล้วแหละนะครับเพราะว่าแมปก็กว้างอยู่นะครับผมก็อาจจะพาทัวร์ได้ไม่หมดเนาะ ส่วนตรงนี้นี่เป็น น่าจะเป็นตึก ตึกใหญ่มั้งครับ ไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไรเดี๋ยวอ่านป้ายแป๊บนึงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ อ๋อเป็น กองบังคับการการปกครองนะครับ อ๋อเป็นเกี่ยวกับหน่วยนี้เองเนาะ นะครับ หน่วยส่วนกลางมั้งครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นหน่วยอะไรนะครับ ข้างในก็เป็นห้องเนาะ คงไม่เข้าไปดีกว่านะครับมันอาจจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวมี อี พี สองก็คงจะได้ดูกันนะครับ เพราะว่า อี พี แรกนี่ทำแบบ คือแบบให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตอนแรกก็จะมี อี พี เดียวเนาะ แต่ว่า อี พี เดียวนี่มันรู้สึกว่าเสียเวลาแล้วนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็เป็น รู้สึกว่า มีทั้งอนุสาวรีย์ตำรวจด้วยนะครับ กลับมาครับเป็นชุดของหน่วยหนุมานนะครับ อยู่ในหน่วยกองปราบนะครับส่วนนี้เป็นอนุสาวรีย์ของ ตำรวจมั้งครับ อาจจะใช่นะถ้าข้อมูลข้อมูลผิดขออภัยนะครับ ส่วนตรงนี้นี่เป็นอาคารเกี่ยวกับ น่าจะเป็นอาคารฝึกซ้อมนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ นะครับ อาคารอะไรไม่รู้นะครับ อ่า นะครับ อ๋อเป็นสนามเตะบอลนะครับน่าจะใช่นะครับ สนามน่าจะอยู่ข้างในเนาะ เขาเขียนป้ายอยู่ว่าเป็นสนามเตะบอลนะครับ น่าจะอยู่ข้างในนะครับเป็นแบบจัดเวลามีอะไรเงี้ยนะครับมีกิจกรรมกิจกรรมก็มี จัดกันนะครับ ข้างในมันคงไม่เข้าไปเนาะ แต่ถ้าแต่ถ้าจะให้เข้าไปจริงๆก็คงต้องต้อง แบ่งเป็น อี พี สองนะเพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในนี่อาจจะเสียเวลานะครับ เพราะน่าจะหลายนาทีเลยนะครับ นะส่วนตรง ต่อไปก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ยศเป็นนายพลแล้วนะครับ จากการที่แบบฝึกเรื่องยศมาส่วนตรงนี้เป็นสนาม สนามวิ่งนะครับ เวลาจัดกิจกรรมอะไรกันเนาะนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ส่วนบรรยากาศตอนที่แบบอาจจะ ฝึกเรื่องยศนี่ ขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่ามันนานนะครับเสียเวลานานนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะแบบให้ดูเนาะ ว่าเขาฝึกอะไรกันบ้างนะครับส่วนมากก็ฝึกคร่าวๆแบบ ที่ผมเคยให้ดูเลยนะครับ แต่ผมเคยทำให้ดูแบบอาจจะเป็นแบบทหารแบบตำรวจอะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่ผมเคยให้ดูเนาะ ฝึกก็ประมาณนี้นะครับฝึกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทั้งเรื่องยศแล้วก็ฝึกประชาชนนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่แบบ เดี๋ยวการฝึก เจ จี เอส อย่างเงี้ยนะครับ และการฝึก ไปซ้ายหันขวาหัน ขวาหันอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนนี้เป็น สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ทุกแมปก็ต้องมีเนาะ ด่าน obby นะครับ อันนี้เป็นด่าน obby นะฮะของแมปนี้นะครับ อ่า ตรงไปข้างหน้านี่รู้สึกว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาทำอะไรเนาะ นะผมก็ไม่ได้เข้ามานานละ นะครับ ถือว่าเป็นสถานีเหมือนกันมั้งครับ ตำรวจนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าเข้าไปไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น ที่ตรงไหนเนาะผมอยากเข้าอะไรแต่ว่า อาจจะห้ามเข้าอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเข้าไม่ได้เนาะนะครับ มันก็เป็น สถานที่ รู้สึกว่าน่าจะเป็นโรงเรียนนะในร้อยตำรวจมั้งครับ เล่นพันขออภัยนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็น น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าสถานสถานที่เนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับ ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับ แต่รู้สึกว่ารูปทรงนี่ เหมือนอยู่เนาะ อ๋อ เป็นกองบัญชาการตำรวจ รักษาพระองค์นะครับ ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ อาจจะพูดว่าเป็นโรงเรียนในร้อยตำรวจ โรงเรียนในในในร้อยตำรวจนี่ไม่ใช่นะครับ เป็นหน่วยตำรวจรักษาพระองค์นะครับ พูดผิดขออภัยนะ เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ดูป้ายดีๆนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับหน่วยตำรวจรักษาพระองค์นะครับ ขออภัยนะครับ ที่แบบคิดไปเองเนาะ บางทีผมก็คิดไปเองว่าเออนี่คือโรงเรียนในร้อยตำรวจนะครับแต่จริงแล้วดูป้ายจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ ข้อมูลผิดพลาดพลั้งก็ ขออภัยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนี่น่าจะเป็น สถานที่ที่หนึ่งเนาะนะครับ ไว้เวลาแบบรวมพลหรือว่ามีหน่วยอื่นๆมาอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นโรงเรียนมั้งครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ อ๋อนี่เป็นกรมครูฝึกนะครับ ตามป้ายนะฮะกรมครูฝึกนะครับครูฝึกตำรวจนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นการรวมพลเนาะนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับขออนุญาตแบบไม่ดูมากเนาะเพราะว่า มันอาจเสียเวลาได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งแหละนะครับ อ๋อรู้สึกว่าเป็นศาลนะครับของตำรวจนะครับ อ่าเป็นศาล ของตำรวจนะครับ อ่าเป็นศาลจริงๆเนาะ นะครับ อาจจะมีห้อง เป็นแบบห้องศาลด้วยนะครับ อ่านะครับ มาแบบตัดสินเนาะนะครับเวลาแบบมีคดี อะไรอย่างเงี้ยตัดสินไม่ได้ก็ขึ้นศาลอย่างเงี้ยนะครับ เออให้ศาลช่วยนะครับ ส่วนนี้เป็นที่ฝึกอีกอีกที่หนึ่งนะครับเป็นการโดดร่มนะครับ อ่าเป็นการโดดร่มนะครับ ส่วนด่านว่ายน้ำก็มีเนาะ น่าจะมีนะครับ อาจจะเป็นตอนแรกที่เรามา มาตรงออบบี้ก็เป็นไปได้นะครับ อ่าหรือไม่ก็เป็นตรงนี้นะครับเป็นด่านว่ายน้ำด้วยเนาะ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ เดี๋ยวคิดแป๊บนึงนะครับคลิปหน้าจะเป็น แมปนี้อีกนะฮะหรือไม่ก็เป็นเกมอื่นนะครับ เกม อาร์ วี นี่ จำไม่ได้ว่าลงไปหรือยังนะครับ อาจจะลงไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็เหลือเกม Free Fire นะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูแป๊บหนึ่งผมก็จำไม่ได้แล้ว อัดไว้หลายคลิปนะครับ ส่วนนี้เป็นสถานีตำรวจปกปักนะครับ แห่งชาติตามป้ายเขาเลยนะครับ อาจจะเป็นสถานีตำรวจแบบ ที่ใหญ่เลยเนาะ นะครับ จะมีชั้นสองด้วยนะครับ เป็นห้องแบบประชุมใหญ่ๆนะครับ ลงดีกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว นะครับ คลิปนี้จะมีแบบนี้ก็อาจจะมี อี พี สองก็เป็นไปได้นะครับ เก็บส่วนที่เหลือเนาะนะครับ เพราะแบบกว้างมากผมก็อาจจะเก็บได้ไม่หมดนะครับ นี่เป็นเรือนจำนะครับปลูกปักอันนี้ไม่ต้อง ดูแล้วมั้งนะครับเพราะเป็นห้องขัง นะครับ ส่วนนี้เป็นป้อมนะครับป้อมตำรวจนะครับ เหตุด่วนเหตุร้ายเขาก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ นะครับเหมือนกับชีวิตจริงเลยเนาะ นะสถานีตำรวจแบบชีวิตจริงนะครับ นะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับแมปนี้นะครับ แต่ผมแบบอันอันไหนที่ผมแบบไม่กล้าเข้าเพราะว่าผมก็เกรงใจนะครับเกรงใจ คนที่เขาคอยดูแลเนาะ นะเพราะว่าบางอันบางสถานที่ผมอาจจะเข้าไม่ได้นะครับอาจจะต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะ นะครับ อ่าถ้าผมจะเข้าจริงถ้าคุณผู้ชมอยากดูจริงผมก็จะทำให้นะครับแต่ผมก็ต้องขออนุญาตเขาทีนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เป็นสถานที่ที่ฝึกยศเมื่อกี้นะครับ ที่ผมมาตอนแรกเนาะ ตรงนี้เป็นสถานที่ฝึกเลื่อนยศนะครับจะฝึกประชาชนถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็กว้างครับพอใช้ได้นะครับ อ่านี่เป็นที่นั่งเนาะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแมปนี้นะครับ อันนี้เป็นความความฝันของแมปนี้นะครับ นี่เป็นข่าวประจำวันเนาะ อ่าเขาจะมีลงข่าวให้ดูนะครับว่าข่าวแต่ละข่าวนี้ นะครับเป็นยังไงนะฮะแต่ละวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นอาจจะมีข่าวเก่าด้วยมั้งครับถ้าจำไม่ผิด ครับแล้วถ้าจำผิดขออภัยนะครับ ข่าวใหม่ข่าวเก่าเนาะนะครับ เขาจะมีการแบบพิมพ์ตลอดนะฮะในแมปนะครับ พิมพ์อย่างไว้อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น กฎนะครับของ แมปเนาะ มีทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ ข้างนอกก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น มีเปิดรับสมัครด้วยนะครับตำรวจจราจรเนาะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้นะครับ จะเป็นกฎของแมปนะจะมีทั้งหมดประมาณเก้าข้อนะครับ ข้อหนึ่งก็ ห้ามขอยศนะก็ขอมอดนะครับหรือแอดมินนะครับ ข้อสองข้อสองก็คือห้ามยิงคนอื่นนะหรือ ยิงมั่วนะครับข้อสามคือห้ามใช้คำสั่งนะครับเล่น หรือทำคนอื่นแบบเดือดร้อนอย่างเงี้ยนะครับข้อสี่คือห้ามใช้คำสั่งบินนะครับคือแบบนี้คือคือห้ามบินนะครับ กับห้ามใช้คำสั่งระเบิดนะครับ มันจะเกิดความเสียหายเลยเนาะนะครับ ห้าคือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะเคารพนะครับ ยศที่สูงกว่านะครับ หกคือห้ามใส่เครื่องแบบมั่วนะครับ ใส่เครื่องแบบตามยศเนาะนะไปตามหน่วยงานที่เราอยู่นะครับอย่างเช่นผมไม่ได้อยู่ในหน่วยงานไหนก็ อยู่ใน ตำรวจนะครับ ยศพลตำรวจตรีแต่ว่าผมไม่ได้อยู่หน่วยงานไหนนะครับ เป็นแบบชั้นสัญญาบัตรนะครับต้องใส่ตามยศเนาะ นะครับ เจ็ดคือห้ามสร้างปัญหานะครับหรือรบกวนคนอื่นนะครับระหว่างฝึก นะครับ นี่หลายคนอาจจะทำบ่อยเนาะ เคยทำนะครับรบกวนเวลาฝึกคนอื่นนะครับ อ่านะครับ แปดคือห้ามให้ยศมอดหรือ แอดมินคนอื่นมั่วนะครับ เก้าคือหากไม่ทำตามกฎก็จะลงโทษ นะครับ ลงโทษเนาะอ่าซึ่งโทษเนี่ยก็จะมี ประมาณนี้เลยนะครับมีประมาณสี่ข้อนะครับ หนึ่งก็คือ ไม่ร้ายแรงนะครับแค่แบบตักเตือนนะครับ สองคือก่อปัญหานะครับ นะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปัญหาอะไรเนาะทุกปัญหาแหละ จะลดยศนะครับสามถ้ามันร้ายแรงนะครับ จะปลดยศและสี่คือก่อความวิบัติน่าจะเป็นแบบ ยังไงอะเกิดความเสียให้แบบ เกิดความเสียหายแบบรุนแรงนะครับจะแบนทันทีนะครับ อ่านั่นก็ตามนี้เลยนะครับ อ่าก็ระวังไว้ด้วยนะครับ อ่าผมก็ระวังอยู่แหละนะครับ ทำตามกฎนะครับของในแมปเนาะ นะครับ ผมต้องทำตามกฎนะถึงแม้ว่าผมจะเป็นนักยูทูบเบอร์เนี่ย นะนัก cast เกมนะครับมา cast เกมให้เล่นให้ดูนะครับ ก็ต้องทำทำตามกฎใน map ของเขานะครับ แบบทุก map เลยเนาะของไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจนะครับ หรือ map นี้หรือ map อื่นเนี่ยผมก็ต้องทำตามนะครับ ส่วนยศนี่ผมก็คงคงแบบไม่ต้องพูดแล้วเนาะ ผมก็เคยแบบให้ดูไปนะครับ ตั้งแต่ชั้นประทวนจนถึงชั้นสัญญาบัตรนะครับ จะมีตั้งแต่ยศสิบตำรวจตรีสิบตำรวจโท สิบตำรวจเอกแล้วก็เป็นจ่าสิบตำรวจนะครับดาบตำรวจนะครับ ร้อยตำรวจตรีนะครับร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจเอกนะครับพันตำรวจตรีพันตำรวจโทแล้วก็พันตำรวจเอกนะครับ ยศพลตำรวจจัตวานี่เคยมีนะครับในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ กลับมาเป็นพลตำรวจตรีเลยนะครับแล้วก็พลตำรวจโทสุดท้ายก็เป็นในส่วนของยศของพลตำรวจเอกนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ แปดยศมั้งครับ อาจจะนี่คือมีเก้ายศเพราะว่ามียศพลตำรวจจัตวามาด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วก็มีทั้งหมดประมาณแปดยศมั้งครับ อาจจะไม่ผิดนะครับ นะครับ แบบนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับส่วนอันไหนที่ผมยัง แบบ แบบไม่ให้ดูนะครับอย่างเช่นนอกแมปนี่น่าจะ เยอะอยู่นะครับ นอกแมปนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะ จะพาทัวร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแหละนะครับ มาในส่วนของท้ายคลิปกันแหละนะครับถ้าถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อ่าแรกนิดนึงเนาะ นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอคิดก่อนนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้อีกนะครับ อ่านะครับถ้าใครชอบนะครับ อ่ากดไลค์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อ่านะครับในคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ